สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการทำชำระเงินฝั่งเจ้าหนี้ วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้ารวมโมดูลแล้วไปที่โมดูลบัญชีค่ะ หลังจากนั้นไปที่เมนู Vendor เลือก Payment with Invoice ค่ะ จะเห็นว่าที่หน้านี้นะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะดึงเอกสารต่างๆนะคะ ที่เรามีการทำจ่ายเงินฝั่งเจ้าหนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกสารที่เป็น posted หรือว่ามีการลงบันทึกบัญชีเรียบร้อย หรือว่าจะเป็นแค่เอกสารแบบฉบับร่างนะคะ ในกรณีที่เราต้องการทำชำระเงิน Vendor นะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่ม New เพื่อสร้างเอกสารการชำระเงิน Vendor ใบใหม่ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นที่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ให้เรากรอกข้อมูล Vendor ของเราไปนะคะ โดยการพิมพ์ชื่อ Vendor ของเราค่ะโอเคค่ะ หลังจากที่ใส่ชื่อ Vendor เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเลือกเอกสารได้เลยว่าเราจะชำระใบไหนบ้างนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยลูกแก้วจะเลือกใบนี้มานะคะ แล้วก็กด confirm ได้เลย นอกจากนั้นนะคะ ตัวระบบเนี่ยยังมีช่องให้ใส่ข้อมูลเลขที่ใบกำกับภาษีนะคะ ที่เราได้รับมาจาก vendor ของเรานะคะ เราก็สามารถนำเลขที่เอกสารตรงนั้นนะคะ มาใส่ได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราต้องการ track ย้อนหลังเนี่ยก็จะทำให้ง่ายมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราดึงเอกสาร vendor bill มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะดึงจำนวนมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับหักหน้าที่จ่ายนะคะ ถ้ามีแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องมาเลือกวิธีการที่เราจะชำระเงินให้กับ vendor เจ้านี้นะคะ ในเคสนี้ก็จะจ่ายเป็นเงินสด add วิธีการแล้วก็กด confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะทำการชำระเงินให้กับเจ้าหนี้ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำการชำระเรียบร้อยแล้วเนี่ย หากมีรายการในเอกสารของเรานะคะ ที่มีการต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ตัวระบบเขาก็จะสร้างเอกสารหักหน้าที่จ่ายมาให้นะคะ ซึ่งจะเป็น status เป็นฉบับร่างนะคะ เราก็สามารถมากด confirm ได้เลย เพื่อออกเอกสารหักหน้าที่จ่ายให้กับ vendor ของเรานะคะ แล้วก็ถ้ากลับมาที่ vendor bill ของเรานะคะ ก็จะมี stamp paid แล้วเรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถทำการชำระเงินให้กับเจ้าหนี้ของเราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย